ครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่งหลังจากไป ครับไปลุยแมตช์หาหมื่นสองหัวหนองสิมบัวขาวมาครับ มื้อนี้ครับวันที่สิบเจ็ด เวลาประมาณสี่โมงสามสี่โมงแรงครับ ครับ ก็พอมีโอกาส ครับ ไป ได้อาหารมาครับมื้อนี้ครับ ให้อาหารกลางบ่อครับ ยายกลางๆเลยครับนี่ เริ่มปล่อยมาเนี่ย ครับผลทางกองอำนวยการนะครับ ครับทางกองอำนวยการ เฮายายกลางบ่อครับ นี่ เบิ่งว่า ป่าเฮายังเหลือหลายบ่ ครับ ไปแข่งหนองสิมบัวขาว หนองบัวน้อยฟิชชิ่งก็ได้อันดับที่สี่ของป่า สองจุดห้าครับได้ที่เจ็ดของป่าใหญ่ ครับส่วนป่า อ่าเพิ่นได้ที่หนึ่ง ของไอ้พาลิมพ่องของตาอึง <laughs> อ่าของอึงพาพาลิมพ่องอัด ส่วนน้องบัวน้อยก็ได้ปลา ปลาเทโพสิครับปลาหูดำครับ ครับปลาปึ้งแหละครับ
นี่นี่นี่น้ำเป็น
ครับปลาปึ้งครับ นี่ครับเฮาก็ ไป มื้อนี้ไปเอาขนมปังมา อ่าเครื่องตันครับห้าร้อยกิโล ครับห้าร้อยกิโล เฮาก็เลยเอามา มาให้อาหารครับ บ่ได้ให้สองมื้อครับเพราะว่า เดินทางไป หาปลาแว่นตั้งแต่มื้อตั้งแต่มื้อวันเสาร์ครับ แต่มื้อวันเสาร์ ครับ รู้สึกว่าสิสองมื้อสองมื้อเฮาจังได้มา ให้ครับตามปกติสิให้มื้อเว้นมื้อครับ สำหรับหนองบัวน้อยฟิชชิ่งสิให้อาหารมื้อเว้นมื้อเด้อครับเด้อ อ่าแต่ว่า มื้อ เสาร์อาทิตย์นี่ ได้ หันได้ อ่า ไป ซอยหันบ่เปิดต่อกัน ก็ สิได้งดอาหารป่าสองมื้อครับ ครับมื้อวันจันทร์ ครับมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ดครับวันที่สิบเจ็ดเฮา อ่าอาหารก็หมดพอดีครับได้ไปเอาอาหารมาอีกเครื่องตันครับ ครับ ก็เลยเฝ้ามา มาให้ให้แบบร้อยครับมื้อนี้ มื้อวันพุธจังสิให้ อ่าแบบนา นาดินครับ ครับ ครับ ครับปุ่นเบิ้งครับเอาให้ไปเบิ้งใกล้ๆเขาล่ะมันมันป่ามัน ฝูงอหยังมันคือกระดอกระเดียแท้น่ะ มันสิกินเบ็ดบ่นี่ อ่า วันไปของน้องสิมบัวขาวสิได้อัดคักๆ อืมครับ นี่นี่
บ่มีย้านฮอดเฮียเห็น
บ่ย่านฮอดเหี้ยครับพี่น้องอืม อ๋อ คุณ ครับของน้องบัวน้อยโอ้ย จะพายจะพายนี่อยู่ อันนี้ คุณครับ คุณ คุณครับอ๋อ เบิ่งคักๆครับพี่น้อง ปลาสวายก็เหลือหลายครับปลาเจ็ดเอ้าก็เดือดแน่นอน แมตช์วันที่สองมีนานี่ครับ ครับ สองมีนา อ่า ครับ ช่วงนี้มันกินเมื่อแล้วนี่ <laughs> นี่ครับ กินแป๊บเดียวครับปลาไอ เอามาลง เที่ยวละ ร้อยกิโลนี่แป๊บเดียวครับ ใช้เวลากินบ่โดนครับ อืม พุ่น ครับพี่น้องครับจะลืมครับวันที่สอง ครับเอาเล่นปลาหนึ่งกิโลหนึ่งจุดห้า สองจุดห้าแล้วก็สามกิโลแล้วปลาน้ำหนักสูงสุดครับ หัวหมื่นนะครับหมื่นหาหัวขั้นละห้าร้อยพี่น้อง มากตะไก่ รางวัลรวมแล้วห้าสิบกว่ารางวัลนะครับห้าสิบกว่ารางวัล ครับปลาทุกตัวนำออกได้ครับ อ่าปลาทุกตัว อ่าที่ตก ได้สามารถเอาออกได้ครับ ข้อห้ามครับห้ามม้อยตีเบ็ดย่ำกลางคืนครับบ่แม่นเอาเอาเปิด แข่งธรรมดาครับเพราะว่าเขาบ่ได้เปิดในครับ <laughs> ครับ อ่า พี่น้องจะลืมครับมื้อวันที่สองมีนาใกล้สิฮอดแล้วครับมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดแล้ว ครับ อ่ะ ก็ให้พี่น้องเห็นไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะครับ ของน้องบัวน้อยฟิชชิ่งครับ เฮาถ่ายทำไป อัพให้พี่น้องเห็นแบบสดๆร้อนๆครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ